เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet นะครับแล้ววันนี้เราจะไปล่าบอสกันที่บ่อ KANIQ Creek นะครับผมที่阿拉斯ก้านะครับมีน้องในไลฟ์เคยมาบอกว่า พี่สรุป阿拉斯ก้าอยู่รัสเซียหรืออเมริกา ถ้าดูตามทวีปเนี่ย มันคืออเมริกาตอนเหนือนะครับ นี่ไง มันมีข้อมูลบอกอยู่นี่ไงเป็น Mountain in the North America นะครับเป็นอเมริกาทางเหนือ阿拉斯ก้านะรัสเซียอยู่ฝั่งนี้ สงสัยในคลิปนั้นก็คงมั่วไปเองนะ โอเคภารกิจบอสในบ่อ นี้เนี่ย เรามารับภารกิจกันก่อนนะครับเขาให้ตกแซลมอนแทบทุกชนิดเลยให้ตกให้เก็บ เก็บไม่เก็บก็ได้นะครับขอให้ตกได้อย่างเงี้ยง่าย เพราะว่าเราจะไม่ต้อง fix เรื่องน้ำหนักนะครับ โอเครับภารกิจเสร็จแล้วก็ไปตกกันรับยังวะ รับแล้วเนี่ยจุดเราไปตกเนี่ยเราจะลงตรงกลางนะครับเราไปห้อง random เลยแล้วกันเผื่อเจอเพื่อนๆที่รู้จักซึ่งไม่น่ามีตอนนี้ก็เหลือบอสอีกไม่กี่บ่อละเดี๋ยวจะไล่ทำให้มันจบๆนะครับปรับเวลาให้เรียบร้อยเอาตอน peak นะครับ peak สุดเป็น2 ทุ่มจุดตกเนี่ยเราตกได้ทั่วไปเลยนะครับเราตกเก็บทุกปลาเลยปลาจำพวกเทรากับแซลมอนมันจะมียากๆส่วนใหญ่จะหาไม่เจอก็คือไอ้พวก dory อ่ะ dory กับ bull trout อันนี้พวกนี้ปลามันจะตัวไม่ใหญ่นะครับเขาก็เลยอาจจะหาไม่เจอกันใช้เบ็ดตัวเล็กหน่อยแล้วกันไอ้2ชนิดเนี้ยที่เหลือเนี่ยได้หมดเลย พวก chum พวก coho chinook pink หรืออะไรพวกเนี้ย sockeye อย่างเงี้ย ได้หมดอันนี้เราก็ตีกระจายกระจายกระจายประมาณนี้นะครับบอสบ่อนี้เนี่ยน่าจะเป็นบอสที่ตัวเล็กที่สุดในเกมแล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นปลาเหมือนปลาตีนอะ <laughs> ปลาตัวเล็กๆเป็นบอสปลาตัวเล็กๆนะเดี๋ยวรอดูกันเดี๋ยวรอดูหน้าตามันอีกทีหนึ่ง มาแล้วยังไงก็ต้องถูกตัวแน่เพราะ choice แม่งอย่างเยอะ มาแล้วครับตัวแรกตัวนี้นะครับเป็น Dory Warden นะครับเขาไม่ได้บอกว่าต้องเอาน้ำหนักเท่าไหร่แค่ถูกชนิดก็พอนะ เราได้แล้ว mark ไว้ก่อน เผื่อมีใครมาตกเลยแชร์ mark ให้ มาแล้วตัวที่2 bull trout อันนี้เป็นตัวที่3ไหม ตอนนี้ก็เหลือแต่แซลมอนหลักๆนะครับอันนี้ได้ chum เลยปะ อะไรอะ ได้ chum เลย โอเค แล้วคราวนี้ก็เราก็จะย้ายไปตกแซลมอนหลักนะครับไอแซลมอนหลักๆพวกนี้เนี่ยใช้เบ็ดตัวใหญ่ได้เลยเบ็ดเบอร์4เบอร์5ได้เลย เพราะมันมีไซส์นะมี unique ด้วย แดงแจ๋อย่างนี้เป็น sockeye ได้แล้ว sockeye 3 กิโล เหลือ chinook pink แล้วก็ coho เจอพลังแมงวันเข้าไป เปลี่ยนมาใช้แมงวัน ถูกตัวด้วย ชีนุกมาแล้ว อ้าวโคโคมาแล้ว เหลือพิงค์พิงหลังนอกตัวเดียว พิงปะหลังมาจะโหนกโหนกไม่ใช่พิงแล้วเนี่ย เป็นชำ เอ้า เข้าคันตีอย่าปลอมเฉย มาแล้วครบแล้วผมแซลมอนพิงแซลมอนสีชมพูนะหลังนอกๆโอเคพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะได้เหยื่อของบอสมาเป็น caviar bait นะครับผมเป็นไข่ปลาคาเวียร์ โอเคภารกิจเด้งขึ้นมาให้รับเลยรับภารกิจบอสครับ โอเคพอเรารับภารกิจแล้วเนี่ยเราก็มาจะมาเซตเบ็ดกันนะครับ ไอเรื่องตัวเบ็ดเนี่ยใช้ตัวเล็กไปเลยนะน่าจะตัวเล็กนะครับเพราะปลามันตัวไม่ถึงโลมั้งโลหน่อยๆนี่แหละ บอสอะ ใช้เป็นเบ็ดตัวเล็กไปเลยเป็น simple hook ธรรมดานะครับ แล้วก็ยัดเหยื่อเข้าไป ตัวภารกิจเนี่ยมันบอกให้เราใส่นั่น ใช้เหยื่อเกี่ยวใส่คัน คัน telescopic หรือคันตกทุ่นทั่วไปนะครับ ก็เลยเพิ่งกลับไปเซ็ตคันตกทุ่นมา1คัน เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็จะไปลองเราจะเกี่ยวคันหน้าดินด้วย มันจะทำได้ไหมที่จะเอามากกว่า1ตัวเนี่ย ปรับเวลาให้เรียบร้อย จุดตกเนี่ยเราจะตกแค่ตรงนี้เลยข้างๆขอบๆเนี่ยก็น่าจะกินเหมือนกัน วาง stand ในน้ำไม่ได้ เขาให้ตกบอส10ตัวเลยเนี่ย เราใช้คันหน้าดินตกด้วยนะครับ น้ำ50 เซนเองอะ เฮ้ยมีเสียงหมีด้วยวะ เฮ้ยดึงคันงอเลยอะ ใช่บอสปะเนี่ยลองดูเผื่อเป็นบอสค่อยเอา10ตัวนะ ไม่ใช่บอสครับผม เป็นชีนุก6โล มึงลากขึ้นบกเลยเหรอ โอ้ดึงขนาดนี้ไม่ใช่บอสแล้วครับ มันจะเปลืองเหยื่อเหรอนะอย่างเงี้ย อันนี้อาจจะใช่นี่บอสมาแล้วตัวแรก อันนี้ 2.5 เฮ้ยตัวน่ารักดีมีลายจุดด้วย 2.5 คันนี้ก็น่าจะใช่ครับคันที่4ก็น่าจะใช่ เนี่ยเบาๆอย่างเงี้ยนี่คือบอสนะครับผม Albino Blackfish 2ตัว คันที่3นี่ก็น่าจะใช่ ค่อยเอา10ตัว นี่ใช่บอส3ตัว นี่ก็น่าจะตัวที่4เดี๋ยวตัวสุดท้ายเราค่อยมาดูกัน กินแล้วกินแล้วตัวที่5เหยื่อจะพอไหมเนี่ยไปโดนชีนุกมา 5ตัว ดูแค่เอ็นพอครับมันดึงกระดิ่งไม่ดังหรอกเราดูแค่ปลายเอ็นพอ6ตัว เราเกี่ยวเหยื่อเฉยๆแล้วเราเก็บเลยคันนี้7ตัว คันนี้ก็กินละ8ตัว เหยื่อหมด9ตัว Albino Blackfish โอเคครบแล้วครับน่าจะได้เกินประมาณตัวหนึ่ง ครบคือตัวนี้ ตัวนี้คือครบนะครับ ตัวนี้คือเกิน1ตัว ตัวนี้ก็คือเกินอีก1ตัว ใช่ปะ จับซิ อันนี้ก็ตัวเกินครับ โอเคสรุปแล้วได้ประมาณ12ตัว XP อะไรมันไม่เยอะหรอก แต่คือน้องแบบ น่ารักอะนะ ตัวกันน้อยนึงดูมีลายจุดเต็มตัวเลยอะท้องเป็นปลาหมึกเลยอะ อันนี้คือบอสของบ่อ38นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับการล่าบอสบ๊ายบายสวัสดีทุกคนครับผม